สำหรับชาวทาสแมว คนรักน้องเหมียว ถ้าฝันเห็นแมวก็ต้องบอกว่าเป็นฝันดีมากๆแน่นอน ซึ่งก็เป็นความจริงด้วย เนื่องจากการฝันเห็นแมวส่วนใหญ่มักจะเป็นนิมิตหมายอันดี โดยรวมแล้วช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาสุขภาพ เพราะความเครียดสะสม ด้านการงานคุณอาจจะเจออุปสรรคบ้างเล็กน้อย อาจจะท้อใจง่าย ด้านความรักเองก็อาจจะมีเกณฑ์มีคู่แข่งขึ้นมาขัดขวางเรื่องของความรัก แต่เตรียมเฮได้เลยในด้านของการเงินหรือโชคลาภคุณจะมีโอกาสได้รับเงินบนสวรรค์ หรืออาจจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคในการฝันเห็นแมวก็ได้ครับ ซึ่งวันนี้เลขเด็ดทำนายฝัน Channel ก็จะมีเรื่องราวนำเสนอเกี่ยวกับทำนายฝันเกี่ยวกับฝันเห็นแมว และนำเลขเสี่ยงโชคมาให้ทุกท่านเสี่ยงดวงกันครับ ฝันว่าแมวข่วน ถ้าใครฝันว่าถูกแมวข่วนต้องระวังเนื้อระวังตัวให้ดีนะครับ เพราะเป็นรางเตือนว่าคุณจะมีเกณฑ์ว่าถูกหลอกทำให้เสียการเสียงานฟรีๆ หรือบางครั้งอาจจะมีการเสียเงิน ส่วนธุรกิจการงานช่วงนี้จะมีอุปสรรค มีคู่แข่ง ต้องดูแลการค้าการขายให้ดี ด้านการเงินเองไม่ค่อยจะราบรื่น มีเรื่องต้องใช้จ่าย และควรระวังการเจ็บป่วยออดๆแอดๆมาก่อกวนใจด้วยนะครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 27 26 18 287 621 และ 187 ครับ ฝันเห็นเพชรตาแมว หากใครฝันเห็นเพชรตาแมว หรือแมวที่มีดวงตาเป็นเพชร ก็ควรระวังก็คือคุณจะมีเคราะห์กรรมส่งท้าย ช่วงนี้คุณจะหมดเคราะห์และจะได้ลาภ แต่ไม่ต้องประมาทนะครับ เพราะการเจอเรื่องร้ายส่งท้ายปีนั้น เช่นจะโดนมือดีล้วงกระเป๋า จะมีอุปสรรคเรื่องคน และการเดินทางต้องเผื่อเวลาสำหรับนัดหมายเสมอ หลังจากนี้ชีวิตคุณก็จะราบรื่น จะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของความลุ่มหลง ความรัก รักสนุก พบปะสังสรรค์เฮฮา ต้องคุมตัวเองในการใช้จ่ายเงินให้ดีนะครับ ส่วนเลขเด็ดนำโชคได้แก่ 25 23 95 929 239 และ 396 ครับ ฝันว่าช่วยแมวตกน้ำ ใครที่เคยฝันว่าตัวเองได้ช่วยแมวตกน้ำทำนายฝันว่าช่วงนี้คุณมีความตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานสูงมาก ส่วนด้านการงานนั้นจะประสบความสำเร็จงานอาจจะเยอะล้นมือแต่เราก็ฝ่าฟันไปได้และมีคนร่วมงานที่น่ารักมาช่วยให้คุณทำงานให้สำเร็จเป็นอย่างดีครอบครัวกับความรักราบรื่นมีความสุขเช่นกันและยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภได้เงินก้อนโตขึ้นมาอีกด้วย ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 56 45 89 564 489 และ 954 ครับ ฝันว่าได้เลี้ยงแมว ถ้าจู่ๆฝันว่าได้เลี้ยงแมว แมวน่ารักน่าเอ็นดูมาก มีคนเอาใส่กล่องมาตั้งไว้หน้าบ้าน หรือมีแมวหลงมาให้เราเลี้ยง ช่วงนี้ทำนายฝันว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้รับโชคทางด้านการเงินและความรัก คนโสดมีแววจะพบคนที่รู้ใจ และพัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดีถึงขั้นสร้างครอบครัวเลยทีเดียว ส่วนคนที่ฝันว่าได้เลี้ยงแมวตัวสีส้มเหมือนแมวกาฟิลยิ่งดีใหญ่เลยเพราะทำนายว่าจะมีโชคลาภด้านการงานทำให้ธุรกิจเกิดกำไรขึ้นมาอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 23 03 64 239 042 และ 567 ครับ ฝันเห็นแมวตาย อาจจะฟังดูเศร้าสำหรับคนที่รักแมวนะครับ แต่ฝันเห็นแมวตายถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี ซึ่งช่วงนี้ทำนายฝันว่าคุณจะได้เดินทางไปไหนที่แคล้วคลาดปลอดภัย ทำธุรกิจก็จะมีความมั่นคงเจริญยิ่งขึ้น ด้านการงานคุณก็จะเป็นคนที่ผู้ใหญ่ไว้วางใจ และเจ้านายชื่นชอบ จะหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้คุณ และคอยสนับสนุนคุณอยู่ตลอด หน้าที่การงานคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังโดดเด่นเรื่องการเงินอีกด้วย ช่วงนี้จะมีรายรับเข้ามามากมาย ทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน มีโอกาสรับทรัพย์ และมีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงโชค ถูกหวยรางวัลใหญ่อีกด้วย ส่วนเลขเด็ดทำนายฝันได้แก่ 57 51 59 968 139 และ 425 ครับ นี่ก็เป็นการทำนายฝันจากการฝันเห็นแมว การฝันเห็นแมวนั้นโบราณว่าไว้จะดลบันดาลให้เกิดโชคลาภเงินทองเข้ามาในเร็ววัน ความฝัน เช่น ฝันเห็นแมวตาย ฝันว่าได้เลี้ยงแมว ฝันว่าได้ช่วยแมวตกน้ำ ถือว่าเป็นรางที่ดี โดยเฉพาะคุณฝันเห็นแมวตาย ถือว่าดีที่สุด เตรียมซื้อลอตเตอรี่เพื่อจะลุ้นรางวัลที่1ได้เลยครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมจงมีแต่โชคแต่ลาภร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงสาธุสาธุสาธุ.